สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา discuss ใน scenario ที่ สี่ เกี่ยวกับ long term P P I use นะคะ discuss โดย extern ทันจิราเดชะกัชยะ แล้วก็ extern แสนดีแสนศรีค่ะ สำหรับคำถามนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ข้อ ข้อแรกเนี่ยจะมี statement ย่อยๆ ทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ จะเป็นการนำ evidence มา discuss หรือว่า disprove นะคะ ข้อที่ สอง คือในกรณีไหนบ้างที่ควรให้ lifelong P P I นะคะ คำถามที่ สาม โควิด สิบเก้า pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด มีความเกี่ยวข้องกับ P P I และ peptic ulcer disease อย่างไรค่ะ ข้อ สี่ role ของการใช้โปรไบโอติกใน abdominal pain และ peptic ulcer disease ค่ะ ต่อไปจะเข้าสู่ส่วนนี้ที่ หนึ่ง นะคะ เป็นการนำ evidence มา discuss เพื่อที่จะ support และ disprove statement ต่างๆ ค่ะ
ผู้ป่วยที่ admit ในโรงพยาบาล เพราะว่าตัว peptic ulcer นะคะ should be considered for lifelong acid suppression นะคะ ก็จริงๆ ตัว lifelong acid suppression เนี่ย ก็จะมี indication ที่สามารถที่จะใช้ได้ ซึ่งจะพูดในข้อถัดไปนะคะ แต่ว่าตัว P P I เนี่ยก็มี adverse effect นะคะ ซึ่งเกี่ยว ซึ่งมันก็จะมีเหตุทั้งตัวที่ unrelated กับตัว acid inhibition กับตัวที่ relate กับ acid inhibition ตามภาพนะคะ ค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือ peptic ulcer patient เนี่ย should stop smoking and avoid alcohol and N SAID รวมถึงตัว aspirin ด้วยค่ะ ก็พบพบว่าจาก paper เนี่ยก็จะพบศึกษาเรื่อง risk factor ที่ทำให้เกิดตัวอาการ present of symptom ของตัว peptic ulcer disease นะคะ ก็จะพบว่าตัว smoking กับแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีการที่มีเห็นได้ชัดอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ค่ะ ก็จะมีการหา paper มาเพิ่มเกี่ยวกับเอ่อเรื่อง complication ของตัว peptic ulcer นะคะ ก็อย่างตัว smoking กับแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีอ่าสามารถเพิ่มตัว risk factor ของ bleeding ได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ แล้วก็ตัว N SAID นะคะ ก็ทำให้เกิดตัว bleeding peptic ulcer ได้ค่ะ แล้วก็ตัว aspirin กับตัว non กับตัว N SAID นะคะ ก็ทำให้เกิดตัว incident ของตัว symptomatic ulcer ได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ ผู้ป่วยที่ต้องใช้ตัว N SAID หรือ aspirin ที่จะรักษาพวกเอ่อ medical condition นะคะ ควรที่จะใช้ตัว concomitant P P I หรือว่า high dose H two receptor blocker นะคะ ก็จริงอันนี้เป็นเอ่อ paper ที่นำมานะคะ ซึ่งก็จะมีการนำตัว P P I กับ H two receptor antagonist ในการใช้ prevent N SAID related G I complication นะคะ แต่ว่าก็พบว่าตัว P P I เนี่ยทำให้เอ่อเกิดตัวลำไส้เล็กเอ่อ damage นะคะ แล้วก็ตัวทำให้เกิดตัวทำให้ตัว N SAID enteropathy เนี่ยมันแย่ลงนะคะ ส่วน histam เอช ทู receptor antagonist นะคะ ก็ต้องอ่าไม่ได้ค่อยมีการจะใช้ในตัว duodenal มากกว่าตัว gastric ulcer นะคะ แต่ว่าใน paper ต่างๆ ที่เขาเรียกรวบรวมมาถึง guideline ต่างๆนะคะ ก็แนะนำให้มีการใช้เอ่อ P P I นะคะกับ เอช ทู อ่า inhibitor นะคะ ในผู้ป่วยที่มีการใช้ เอ็นเสด แล้วก็เป็นมี risk factor นะคะ ค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ก็คือ H. pylori infection เนี่ย is document เนี่ย it should be treat or one or several acceptable regimen นะคะ ก็ใน เอ ซี จี Clinical Guideline เกี่ยวกับ H. pylori infection นะคะ ก็ผู้ป่วยที่มี positive test ของตัว H. pylori infection นะคะ ควรจะได้รับการ treatment ค่ะ ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ regimen ที่ออกมาค่ะ ตามตารางนี้เลยนะคะ ค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ก็หากว่าตัว infection เนี่ยมัน persistent นะคะ ก็ another regimen could be tried นะคะ ก็ใน เอ ซี จี guideline เนี่ยก็ได้บอกว่าตัว bismuth quadruple therapy หรือ levofloxacin อะ regimen เนี่ยก็เออมีการ prefer ที่จะ treatment หากว่าผู้ป่วยเนี่ยมีการ fail ตรง first line treatment นะคะ แต่ก็ต้องดูว่ามีอ่า local มีผู้ป่วยเนี่ยมีประวัติเรื่องเอ่อ antimicrobial resistance หรือว่าเออมีการประวัติการใช้ antibiotic มาก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะ แล้วก็จะมีการแนะนำตัว regimen อื่นๆที่สามารถใช้ได้หากว่าผู้ป่วย fail first อ่า first line therapy ค่ะ
ค่ะสำหรับข้อ หนึ่งจุดหก นะคะ ในผู้ป่วยที่ตรวจไม่พบการติดเชื้อ H. pylori แต่ยังมีอาการของ ulcer การให้การรักษาด้วย anti H. pylori therapy เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล เนื่องจากการตรวจสามารถเกิดผลลบลวงได้บ่อยนะคะ จากงานวิจัยที่ยกมาพบว่าการตรวจเพื่อวินิจฉัยการติดเชื้อ H. pylori เนี่ยมีได้หลายวิธีนะคะ ทั้งแบบ invasive แล้วก็ non invasive แต่จะเห็นได้ว่ามีเพียงวิธีเดียวนะคะ ซึ่งก็คือการตรวจ serology ที่ไม่ถูกรบกวนด้วยการใช้ พี พี ไอ หรือ antibiotic มาก่อนหน้า ส่วนวิธีอื่นๆนั้นเนี่ย หากเคยได้รับการรักษาด้วย พี พี ไอ หรือ antibiotic มาแล้ว จะทำให้สามารถเกิดผลลบลวงได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย การวินิจฉัยการติดเชื้อ H. pylori นะคะ จึงมีการนำข้อดีและข้อเสียของการตรวจวิธีต่างๆ มาประกอบกันค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเนี่ย ได้มีการให้ความเห็นว่าไม่มีการตรวจด้วยวิธีใดเพียงวิธีหนึ่งที่นับเป็น gold standard ในการวินิจฉัยการติดเชื้อ H. pylori ค่ะ การใช้ combination based approach เช่น การตรวจ rapid urease test ร่วมกับการตรวจทาง histology และ bacterial culture จะสามารถเพิ่มความแม่นยำในการตรวจวินิจฉัยได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในปัจจุบันมีการติด มีอุบัติการณ์ของเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อยาที่สูงมากขึ้นนะคะ ไม่เว้นแม้แต่เชื้อ H. pylori ค่ะ โดยสาเหตุของเชื้อดื้อยาเนี่ยเกิดจากการให้antibiotic ที่ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เกินความจำเป็นค่ะ ดังนั้นในผู้ป่วยที่ตรวจ H. pylori negative ควรได้รับการตรวจด้วยวิธีอื่นๆเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ และพิจารณาให้antibiotic ในผู้ป่วยที่มี test positive ค่ะ ข้อ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ผู้ป่วยควรหยุดรับประทาน acid suppression หลังจากที่หยุดสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิด ulcer ไปแล้วเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ จากงานวิจัยเนี่ยพบว่า optimal duration ของ P P I therapy นะคะ ขึ้นอยู่กับประเภทของ ulcer ค่ะ สำหรับ ulcer ที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อ H. pylori พบว่าการให้ P P I เพียง สอง สัปดาห์ร่วมกับการให้antibiotic สามารถรักษาแผลได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่แตกต่างกับการให้ P P I เป็นระยะเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ สำหรับ Peptic ulcer ที่มีความเกี่ยวข้องกับ เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะคะ พบว่าการรับประทาน P P I ในผู้ป่วย gastric ulcer เป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ มีประสิทธิภาพในการรักษาแผลมากกว่าการได้รับ P P I เป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์ค่ะ แต่สำหรับ duodenal ulcer นะคะ การให้การรักษาด้วย P P I เป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ มีประสิทธิภาพในการรักษาแผลไม่แตกต่างกับการให้ P P I เป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์ค่ะ ข้อ หนึ่งจุดแปด นะคะ ควรพิจารณาให้ long term maintenance P P I therapy ในผู้ป่วยทุกรายที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลด้วย ulcer complication เป็น high risk patient ที่รับประทาน เอ็น เอส เอ ไอ ดี หรือ aspirin ผู้ป่วยสูงอายุ และผู้ป่วยทุกรายที่มีประวัติของ recurrent ulcer หรือว่า bleeding จาก เอ จี เอ Clinical Practice Update ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้มีการรวบรวม Expert Review แล้วก็ Best Practice Advice สำหรับผู้ที่ควรได้รับ Long Term Maintenance P P I ดังที่แสดงในสไลด์นี้ค่ะ แต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Statement นะคะ ก็คือข้อที่ ห้า ค่ะ ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงที่จะมีเลือดออกจาก ulcer โดยสาเหตุของ ulcer โดยสาเหตุของการเลือดออกนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับการใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ควรได้รับ P P I ตลอดระยะเวลาที่มีการใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วยทุกคนที่ควรจะให้ P P I นะคะ ควรเลือกให้ P P I เฉพาะผู้ป่วยที่จะได้รับประโยชน์มากกว่าผู้ป่วยที่จะเกิดความเสี่ยงที่จะได้รับภาวะแทรกซ้อนจาก P P I ค่ะ สำหรับข้อ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ควรพิจารณาให้ maintenance P P I ในผู้ป่วยที่สูบบุหรี่ที่มีประวัติของ peptic ulcer จากงานวิจัยพบว่าการสูบบุหรี่เป็นปัจจัยสำคัญที่เพิ่มความเสี่ยงของ refractory ulcer ค่ะ โดยสารนิโคตินในบุหรี่จะลด barrier function ของ gastric mucosa ดังนั้นการให้ long term maintenance P P I จึงเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในผู้ป่วยที่สูบบุหรี่และมีประวัติของ peptic ulcer ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ โดยทั่วไปแล้ว การรักษา refractory peptic ulcer เนี่ย ควรจะมีการประเมินเพิ่มเติมถึงปัจจัยเสี่ยง แล้วก็สาเหตุของ refractory peptic ulcer ค่ะ โดยหากผู้ป่วยเนี่ยยังสูบบุหรี่อยู่ การรักษาที่เหมาะสมนอกจากจะให้ long term พี พี ไอ แล้วนะคะ ยังต้องมีการแนะนำและพาผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการเลิกบุหรี่ เพื่อรักษาตัวโรคที่ต้นเหตุค่ะ ข้อ สิบ นะคะ sucralfate มีการออกฤทธิ์เฉพาะที่บริเวณของ mucosal defect และผู้ป่วยสามารถทนต่อการได้รับยาได้ดี จึงมีการนำ sucralfate มาใช้เพิ่มเติมไปกับ acid suppression จากงานวิจัยที่ค้นคว้ามาพบว่าการให้การรักษาด้วย sucralfate สี่ กรัม ทุกวันเป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์ ในผู้ป่วย duodenal ulcer มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูแผลมากกว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วย placebo แต่การศึกษาเปรียบเทียบระหว่าง sucralfate กับ cimetidine ไม่พบความแตกต่างเรื่องของประสิทธิภาพอย่างมีนัยสำคัญหลังจากรักษาไปแล้ว สี่ สัปดาห์ สำหรับ gastric ulcer ยังมีการศึกษาในประชากรที่ไม่มากเพียงพอที่จะสรุปผลการเปรียบเทียบเรื่องของประสิทธิภาพของยาค่ะ
ก็จะมาพูดถึงตัว indication ของ lifelong P P I นะคะ ผู้ป่วยคนไหนที่สามารถที่จะให้ผู้ lifelong P P I ได้นะคะ ค่ะ ก็ได้มีการนำตัว paper ตัว long term P P I use ที่จะ balancing ตัว potential harm and document benefit นะคะ ซึ่งก็จะมีการเปรียบเทียบตัว A C G guideline กับกับ F D A approval นะคะ ที่จะ support การใช้ตัว long term P P I ค่ะ ก็ condition ที่สามที่ตัว paper นี้กล่าวมาก็อย่างแรกคือตัว maintenance ตัว symptom control ใน GERD นะคะ ซึ่งตัว F D A เนี่ยก็ approve ให้ใช้ สี่ถึงแปด สัปดาห์ค่ะ อันที่สองเนี่ยตัว maintain ของตัว healing of erosive esophagitis นะคะ ก็ most P P I เนี่ย approve นะคะ แต่ว่า ใช้ได้เพียง สิบสอง เดือนค่ะ แล้วก็ตัวที่ สาม คือตัว Barrett esophagus นะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆ observe data เนี่ย P เห็น suggest ว่า P P I เนี่ยคือสามารถลดตัว progression ของ neoplasm ได้แต่ตัว F D A ยังไม่ approve ค่ะ ค่ะผู้ป่วยที่เป็น N SAID user นะคะที่มีความเสี่ยงนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัว long term P P I ได้โดยที่ F D A เนี่ยก็ approve ให้ได้ใช้ได้ ในระยะ สิบสอง สัปดาห์ถึง หก เดือนค่ะ ข้อที่ ห้า คือตัวผู้ป่วยที่ใช้ตัว antiplatelet นะคะ ซึ่ง ก็ตัว randomized trial เนี่ยก็คือ เออโชว์ว่ามันสามารถที่จะลดตัว endoscopic ulcer ได้ค่ะ แต่ตัว F D A ยังไม่ approve ค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยที่มี pathological hypersecretory condition หรือ Zollinger Ellison syndrome นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัว F D A ก็ approve ค่ะ ค่ะ ก็จะมีอีก paper หนึ่งที่เป็นตัว A C G Clinical Practice Update for this Prescribing of Proton Pump Inhibitor นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกการใช้ ตัว Proton P P I ได้นะคะ ก็จะมีแบ่งทั้งทั้ง long term หรือว่า short term ค่ะ
โควิด สิบเก้า pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด มีความเกี่ยวข้องกับ พี พี ไอ และ Peptic Ulcer Disease อย่างไร สำหรับ โควิด สิบเก้า pandemic แล้วก็ Peptic Ulcer Disease นะคะ มีงานวิจัย Meta Analysis เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง Peptic Ulcer Disease และความรุนแรงของโควิด สิบเก้า พบว่า Peptic Ulcer Disease มีความสัมพันธ์ กับความเสี่ยงที่จะมีความรุนแรงของโควิด สิบเก้า ที่สูงมากขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีค่ะ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงที่จะมีความรุนแรงของโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นใน ในผู้ป่วยที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีค่ะ ส่วนโควิด สิบเก้า วัคซีนแล้วก็ Peptic Ulcer Disease นะคะ จากการสืบค้นข้อมูลเนี่ยไม่ได้มี paper ที่ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ side effect ของโควิด สิบเก้า วัคซีนที่มีผลเกี่ยวกับ Peptic Ulcer Disease โดยตรงนะคะ แต่ว่าเจอเป็น case report นะคะของการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สปุตนิกวีวัคซีนค่ะ เข็มที่สอง ก็คือเป็น case report เป็นหญิง อายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ มาด้วยอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ ห้า วัน หลังจากได้รับการฉีดวัคซีนสปุตนิกวีค่ะ โดย ในงานวิจัยนะคะ เมื่อพิจารณาถึงระยะเวลาหลังจากได้รับวัคซีน รวมถึงประวัติเรื่องของความเสี่ยงการเกิด Peptic Ulcer อื่นๆ เนี่ย ทำให้ผู้ทำวิจัยเนี่ยตั้งสมมุติฐานว่า Peptic Ulcer Disease เป็น rare side effect ของสปุตนิกวีวัคซีนค่ะ
ค่ะ ก็ข้อ สี่ นะคะ role ของโปรไบโอติกที่เกี่ยวกับเรื่องของ abdominal pain and peptic ulcer disease นะคะ ก็มีงานงานเกี่ยวกับ paper เกี่ยวกับตัว potential role ของ probiotic in management of gastric ulcer นะคะ ซึ่งก็จะพบว่าตัว probiotic เนี่ยสามารถที่จะช่วยเรื่องของ prevention กับ therapeutic ของตัว gastric ulcer ได้ค่ะ เพราะว่าตัวของตัว probiotic สามารถที่จะเพิ่มตัว product producing ของตัว prostaglandin mucin แล้วก็ growth factor แล้วก็ตัว anti inflammatory cytokine ค่ะ แล้วก็เพิ่มของตัว cellular proliferation to apoptosis ratio เพิ่มตัว gastric mucosal integrity แล้วก็เพิ่มของ transmucosal resistance ค่ะ แล้วก็เพิ่มของ angiogenesis ค่ะ ซึ่งอันนี้งานวิจัยเนี่ยมันจะอยู่ในตัวของ in vivo study ค่ะ การที่เราจะศึกษาเนี่ยเราสามารถอาจจะต้องใช้ตัว further study ค่ะ
ค่ะ ก็กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ